เมื่อ ตอนคลิปนี้ก็จะ มาคุยเกี่ยวกับ แฮนด์จักรยานเสือหมอบนะครับแฮนด์จักรยานเสือหมอบนะฮะ คือ แฮนด์เนี่ยเอ๊ะเราควรเนี่ย จะให้ต่ำขนาดไหน สูงขนาดไหน นะฮะ ยื่นออกมาขนาดไหน ใช่ไหมฮะยื่นออกมาขนาดไหนเนี่ย ทำไมแฮนด์ถึงมีใกล้อยู่ตรงนี้ขยับมาหน่อยนึงนะฮะ กี่มิลเนี่ยพูดง่ายระยะห่างเอ๊ะทำไมไม่ทำให้เท่ากันอ่ะบางคนเนี่ยก็เสมอตรงนี้เลยแฮนด์เนี่ยเสมอตรงนี้เลยนะฮะบางคนเอายื่นมาหน่อยบางคนเนี่ย ยื่นมาเต็มเป็นร้อยอ่ะ100 มิลเงี้ยยื่นมาเต็มเต็มมา10 เซนนะ นะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยความสูงก็ไม่เท่ากันช่วงแขนช่วงตัวช่วงขาไม่เหมือนกันครับ นะรถหนึ่งคันเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรฮะเขาไม่รู้ว่าต้องใช้ขนาดไหนคือไม่ใช่ว่าซื้อรถมาก็ปั่นจบๆกันไป ไม่ใช่ครับนะฮะเราต้องจูนรถ ให้เข้ากับตัวเรา นะถ้าจูนไม่ได้ขับขี่คือเอาไปปั่นอะ มันก็เรียกว่า ไม่สนุกอะเชื่อผมเถอะมันเหมือนกับขาดขาดเกินเกินยังไงก็ไม่รู้จริงนะขาดขาดเกินเกินยังไงไม่รู้นะฮะ หลักการมันมีอยู่ตรงนี้ครับนะฮะมันมีอยู่ตรงแฮนด์เนี่ยแหละนะฮะคุณขึ้นไปนั่งก่อนเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งนะฮะ คุณขึ้นไปนั่งบนรถเลยนะครับ เอาละเราขึ้นมานั่งแล้ว นะฮะ ขึ้นมานั่งปุ๊บ ขึ้นมานั่ง เอาระยะยื่นก่อนระยะยื่นก่อนนะฮะระยะยื่นออกไปขนาดไหนดีนะฮะ การที่แฮนด์จะยื่นน่ะขนาดไหนดีเนี่ย ให้จับตรงนี้ฮะเนี่ยจับปุ๊บเนี่ยจับที่แถวแถวเนี้ย นะฮะไม่ใช่ อย่าจับตรงนี้นะครับเอาแบบว่าเต็มที่ก็คือจับตรงเนี้ยนะไอ้นี่ก็คืออีกเรื่องหนึ่งแต่จับตรงเนี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจับตรงนี้ซะมากกว่านะฮะเพราะว่าจะให้จับตรงนี้ตลอดทางโอ้โหไม่ไหวไอ้นี่จับนี้ก็กระไรอยู่คือแฮนด์เสือหมอบเนี่ยมันจับตรงนี้ผ่อนคลายที่สุดแล้วคือยืดตัวขึ้นมาไงแบบ เปลี่ยนอิริยาบถมาตรฐานอยู่แถวๆนี้แหละ เร่งแล้วเร่งแล้วฉันเร่งแล้วใช่ไหมทีนี้เอาตรงเนี้ยเนี่ยมาตรฐานอยู่ตรงเนี้ยก็เอาตรงเนี้ยเนี่ยจับตรงเนี้ยพอจับอย่างนี้ใช่ป่ะพอจับอย่างเงี้ยนะฮะคุณสังเกตดูครับนะฮะให้สังเกตว่า ตาคุณเนี่ย ให้มองไปที่แฮนด์เนี่ยมองไปที่แฮนด์เนี่ยตาคุณเนี่ยนะฮะพอมองไปแฮนด์ถ้าเห็นมุมนี้ แสดงว่าอะไรฮะแฮนด์ยื่นเกินไป คุณต้องหดเขาลงมา การหดลงมาเนี่ยก็ต้องหา stem ที่เหมาะกับเราอะครับนะหา stem ที่เหมาะกับเราเนี่ยการจูนเนี่ยบางทีมันก็ เคยเห็นป่ะอะไรไหมคนนี้อะไรเยอะจังคอมีสั้นยาวเขาจูนตรงนั้นแหละ <laughs> จูนของมันก็เหลือเพราะอะไรฮะเมื่อเจอของที่เราใช่ที่เหลือก็คือไม่ใช่ <laughs> เขาถึงก็ลงขายกันนี่ก็เป็นสาเหตุว่าเอ๊ะทำไมอะไรเยอะจริง คือถ้าจะปั่นออกกำลังกายแบบจริงๆจังๆอ่ะมันต้องจูนรถครับ จูนยังไงจูนให้เข้ากับเราครับไม่ได้ไปจูนแบบว่า ต้องยี่ห้อนั้นไม่ใช่ฮะ ความเหมาะสมระหว่างรถคันนี้กับเรารถไม่จำเป็นต้องแพง รถก็ไม่จำเป็นต้องถูกรถไม่จำเป็นต้องกลางๆถูกกลางแพงอยู่ที่ตังของคุณนะฮะอยู่ที่ตังของคุณซึ่งไม่ได้หมายความว่าโอ้โหรถแพงจะต้องมันดีในส่วนของมันดีฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะคุณไอ้เหมาะคุณเนี่ยไม่ใช่รถถูกรถกลางรถแพง มันจูนเข้ากับฉันหรือเปล่านี่ฮะตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งฮะจับอย่างนี้ใช่ไหมพอจับงี้ปุ๊บเนี่ย ตามองไปเลยเฟรบเห็นแฮนด์นะถ้ามุมเนี้ย มุมนี้แสดงว่าแฮนด์ยาวไปนะถ้ามุมอย่างเงี้ยมอง แฮนด์สั้นไป เอ๊ะดูตรงไหนเหรอดูที่ดุมฮะ คุณเนี่ยถ้าคุณมองเห็นดุมล้อเงี้ย แฮนด์สั้นไปครับ ไม่เห็นดุมเลยแฮนด์ยาวไปครับนะฮะ มุมที่ดีก็คือเนี่ยครับฟืดเนี่ย เห็นป่ะ เห็นแฮนด์มองเห็นดุมลำไรลำไรนี่คือเปี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยมุมมองเนี้ย นะฮะมุมมองเนี้ยอันนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว นะฮะ มองเมื่อคุณจับลักษณะอย่างผมว่าเสร็จแล้วตามก้มลงมามองเห็นดุมลำไรลำไรเงี้ยแม่ พอดีเปี้ย พอดีเปี้ยนะทีนี้ เมื่อพอดีแล้วเนี่ย ปั่นไป ปวดเมื่อยปวดหลังอะไรไหมทีนี้ถ้าปวดเมื่อยปวดหลัง อยู่ที่ว่า ความสูงของแฮนด์แล้วเดี๋ยวขอกลับไปนิดนึงก่อนลืมเลยคือก่อนที่คุณจะ เปลี่ยน stem ให้สั้นหรือยาวอะไรพวกนี้ ให้ทำการที่ให้เลื่อนเบาะก่อน นะ เบาะอย่างที่ผมบอกอะเบาะเนี่ย มันสามารถ เดินหน้าได้ถอยหลังได้ด้วยเหตุนี้แหละครับยื่นเบาะดูก่อน นะก่อนที่จะเสียเงินซื้อ stem อะยื่นเบาะก่อนเฮ้ยถ้ายื่นเบาะมาแล้ว ยังอยู่อย่างเงี้ย stem ยาวไปแล้วล่ะนะฮะเปลี่ยนให้มันสั้นลงหน่อยนะฮะหรือเฮ้ยปุ๊บเลื่อนเบาะเสร็จ อยู่อย่างเงี้ย นะครับเลื่อนเบาะไปว่าเต็มที่แล้วอยู่อย่างนี้ stem คงจะสั้นไปอ่ะนะฮะก็ ยาว stem หา stem ยาวให้มันอยู่ตรงเนี้ย กะเอาฮะกะเอาว่าเฮ้ยมันขาดสักกี่มิลนึกเอา <laughs> นึกเอาค่อยๆทำครับเดี๋ยวก็เจอฮะ เอาเป็นว่า เอาให้เจอมุมนี้นะ เนี่ย ให้เจอมุมเนี้ยใช้ได้แล้วล่ะใช้ได้แล้วล่ะนะครับนะฮะทีนี้ก็เหลือ แฮนด์เนี่ยขึ้นลงเนี่ย ทีนี้ไอ้แฮนด์ขึ้นลงเนี่ยนะเราเล่นตรงนี้ได้ครับแฮนด์ขึ้นลงนะฮะเช่น อย่างผมเนี่ย stem อย่างนี้ใช่ปะ ถ้าผม stem ผมเป็นอย่างเงี้ยถ้าผมอ่ะเอา stem เนี้ยพลิก คว่ำหงายเงี้ยถ้าคว่ำอย่างเงี้ยแฮนด์จะต่ำลงมาใช่ไหมแต่ถ้าเราหงายปุ๊บเนี่ยแฮนด์จะสูงขึ้น อันนี้ก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งว่าแฮนด์สูงแฮนด์ต่ำปวดหลังปวดไหล่ไหมอะไรไหมนะนี่คือความสูงของแฮนด์ด้วยนะพอเรายกคือเราก้มมากไงแล้วก็ อยู่ที่ช่วงอายุคนบางคนก็เป็นวัยรุ่นเนี่ย มันก้มต่ำกว่านี้มันก็ขับคือมันก็ปั่นของมันได้เมื่อก่อนผมไม่เคยมีปัญหานะปวดหลังปวดไหล่อ่ะ แต่พออายุเข้าเลข6เฮ้ยมีปัญหา <laughs> หลังมีปัญหาไหล่คราวนี้ ก็ต้องปรับแฮนด์สูงต่ำให้มันแบบ พอเหมาะแต่ไม่คือบางคนบอกเฮ้ยเราไปปรับที่อานต่ำมันก็ถูกครับแต่พออานต่ำปุ๊บ ระยะความตึงขาคุณไม่ใช่นะอย่าลืมนะ คุณต้องไม่ปรับที่เบาะนะเบาะปรับอย่างที่บอกอะปรับแรงส่งขาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เบาะเนี้ย นะฮะผมใช้นี่เลยเห็นไหมผมเนี่ยใช้ทับทิมเนี่ยนะฮะเป็นตัวล็อกของผมแล้วเนี่ยระดับผมอยู่ตรงเนี้ยผมจะถอดอานออกมาปุ๊บเวลาใส่ไม่ต้องวัดแล้วลงมาที่ทับทิมเนี่ยทับทิมนี่บังคับไว้เลยขายแน่นขันแน่นแบบบังคับไว้เลยนะถอดหลักอานปุ๊บถ้าจะใส่ลงมาที่ตรงนี้ ไม่ต้องวัดฮะเปี้ย <laughs> ของเดิมมันของฉันเหมือนกับเป็นรถยนต์ก็ ตั้ง memory เบาะไฟฟ้านะฮะพอฉันขึ้นไปก็กด memory ฉันเลยท่านั่งที่ฉันต้องการเนี่ยรถยนต์เขายังมีท่านั่งเลยจักรยานก็มีนะยานยนต์ทุกชนิดมีท่านั่งเฉพาะบุคคลนะครับบอกก่อน <laughs> มีท่านั่งเฉพาะบุคคลนะครับนะถ้านั่งถูกที่ถูกแบบว่านั่ง ได้มาตรฐานดีสำหรับตัวเรากับรถเนี่ย หนึ่งมุมมองอย่างรถยนต์เนี่ยมุมมองเอ่ยอะไรเอ่ยจักรยานก็เหมือนกันครับนะมันทำให้เราปั่นสบายขึ้นเชื่อผมมีผลทันทีเลยบางทีคุณ นี่ปั่นเฉยๆอะแต่พอคุณปรับรถให้เข้ากับตัวคุณได้เนี่ย รักและรักอะไรฮะรักรถคันนี้หนึ่งแล้วรักรถคันนี้สองรักการปั่นจักรยาน นะแล้วจะเป็นยังไงต่อไปรักการปั่นก็ได้ออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วเป็นยังไงล่ะคงไม่ต้องตอบถูกป่ะนะเนี่ย สูงต่ำเนี่ยสูงต่ำกับ stem เนี่ยนะคว่ำหงายคว่ำหรือ เฮ้ยไม่อยากยกขึ้นอ่ะ คุณอันนี้ก็ได้นะคุณอย่างนี้ก็ได้นะไอท่อเนี่ยมันเป็นอิสระของมันอยู่นะมันไม่ใช่ มันแค่ลองไว้เฉยระยะความสูงเนี่ยนะคุณเอาแฮนด์ลงมาไว้สุดนี้ก็ยังได้ยังต่ำได้อีกนะ อันเนี้ยว่าต่ำเลยใช่ป่ะถ้าคุณเอา3ท่อเนี้ย ขึ้นมาไว้ข้างบนเนี่ยไอ stem คอเนี่ย มันจะลงมาข้างล่าง แฮนด์ก็จะต่ำขึ้นไปอีก นะแฮนด์ก็จะต่ำขึ้นไปอีกหรือคุณพลิกหงายปุ๊บแฮนด์มันยกขึ้นสูงใช่ป่ะ เฮ้ย มันสูงไปอ่ะ ก็อย่างที่บอกอ่ะเอาไอ้3ท่อนเนี้ยลองเนี้ยนะถ้าท่อนเดียวไม่ได้ก็เอา2ท่อน2ท่อนไม่ได้ซัดไป3ท่อน <laughs> เดี๋ยวก็เจอทำมันยังไงก็ต้องเจอว่าพอดีฉันอยู่ตรงนี้ เมื่ออยู่ตรงนี้ได้ก็จบตรงนี้เหมือนกันครับ วางรถในตำแหน่งเนี้ย ก็จะช่วยดูว่าเบรกที่เราตั้งไว้อะตรงมาซ้ายขวากินเท่ากันไหมนะฮะเนี่ย เบรกให้มันอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ย มาอยู่ที่พื้นอย่างเงี้ย อันนี้ช่วยได้เลยนะครับเนี่ยผมก็ใช้วิธีเนี้ยเป็นการตั้งมือเบรกว่า balance กันไหมนะสังเกตถ้า balance กันเนี่ย รถเนี่ยจะตั้งตรงอย่างนี้ได้นะฮะ มันจะตั้งตรงได้แบบเนี้ย ถ้าไม่ balance นะมันจะเอียงซ้ายนิดนึงหรือไม่ก็เอียงขวานิดนึงนะครับตั้งปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวสักพักก็เอ็นล้มยกเว้น คนที่ใส่เบาะกว้างนะฮะ คนที่ใส่เบาะแบบกว้างๆอ่ะเป็นเบาะปีกแบบนั่งสบายก้นอ่ะ อันนั้นอ่ะเบาะมันจะรับไว้ดูไม่ออกแต่ถ้าเป็นเบาะโค้งเบาะวินเทจแบบเบาะโค้งๆอะไรพวกเนี้ย เบาะมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้ง่ายฉะนั้น หากมือเบรกคุณอ่ะ มันตั้งไม่ตรง รถจะเอียงฝั่งที่มัน ไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวมันก็ล้มไปข้างหนึ่งอ่ะรับรองได้แต่ถ้า คุณเนี่ย ตั้งเบรกซ้ายขวา balance กัน รถจะสามารถตั้งตรงได้ครับนี่คือจุดสังเกตในการตั้งมือเบรกนะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับ ปรับตัวเราให้เข้ากับจักรยานปรับจักรยานให้เข้ากับตัวเรา นะครับสวัสดีครับ